คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
เมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ตำนานรอยพระพุทธบาท เขาบอกบนโลกนี้จะมีอยู่5 รอย ตอนนี้มีการค้นพบแล้ว3 รอย อันนี้คือรอยที่4
เหมือนรอยเท้าคนแต่ว่าก้มดูตรงกลางจะมีเสมาธรรมจักรอยู่
มีในพระไตรปิฎกด้วยที่กล่าวถึง5รอยนี้
วัดพระธาตุดอยสะเก็ดมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานตามตำนานที่ถูกบันทึกไว้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว พระองค์ได้มาปรากฏกายทิพย์บนดอยแห่งหนึ่งที่ใกล้ๆมีหนองน้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาคสองตน
ก็คือบ่อด้านหลังเราเนี่ยก็คือเห็นเขาว่ากันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะตามตำนานพุทธศาสนาที่สันนิษฐานว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคสองสามีภรรยา
พญานาคทั้งสองได้เห็นองค์พระพุทธเจ้าทรงเปล่งแสงแสดงปาฏิหาริย์เป็นอัศจรรย์พญานาคจึงเกิดความเลื่อมใสจึงได้แปลงกายเป็นมนุษย์แล้วนำดอกบัวในหนองน้ำไปถวาย เมื่อพระองค์ทรงรับดอกบัวแล้วได้ประทานพระเกศาธาตุแก่พญานาคคู่นั้นพญานาคจึงได้ก่อกองหินขึ้นมาเพื่อบรรจุพระเกศาธาตุประดิษฐานไว้บนดอยแห่งนี้
คือความเชื่อของพี่น้องดอยสะเก็ดเนี่ยนะครับไม่ว่าทุกกิจกรรมหรือจะทำกิจกรรมอะไรก็จะมาขอพรจากพระธาตุแล้วก็จะสมหวังบางคนที่ลูกหลานจะไปเกณฑ์ทหารนะครับก็มาขอพรบอกว่าถ้าได้จับก็ขอให้จับได้ใบดำนะ
วันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ที่ดอยสะเก็ดฮะเราจะมาตามล่าเกี่ยวกับรอยพุทธบาทเขาคาดว่าสิ่งที่กำลังค้นพบรอยพุทธบาทเนี้ยเจอเมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะ และเป็นรอยพุทธบาทที่เห็นเป็นรอยพระพุทธบาทคนเลย
ครับ
จุดตรงเนี้ยหลายๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจมันจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นคนร่ำคนรวยเนี่ยเขาเชื่อว่า1ถ้าคุณจะตั้งหลักในชีวิต ให้มาที่นี่2อย่างแกเนี่ยเป็นดาราแล้วถือว่าตั้งหลักมาได้แล้วถูกต้องไหม
ครับผม
แกต้องไปขอความมั่นคง อย่างคุณขอโอกาสดีๆ ขอการตั้งหลัก
ครับ
ขอการมั่นคง
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราลองเข้าไปดูรอยพุทธบาทกันฮะ
ได้ครับ
ปลายปี 2557 พระโพรังสีเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงพร้อมคณะได้เดินทางออกสำรวจรอยพระพุทธบาทที่พบบริเวณป่าบนภูเขาเหนือหนองบัวพระเจ้าหลวงซึ่งคาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า 2,500 ปี
รอยพุทธบาทตรงนี้เนาะความจริงเมื่ออาตมาภาพไปอยู่ที่นี่ใหม่ๆเมื่อปีพุทธศักราช 2523 แต่ละคนก็จะเล่าฟังท่านมหาวัดเรามีรอยพระบาทนะเล่าต่อกันมาก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
หลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณท่านนิมิตเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นดอยที่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยเอาคุณสองท่านที่เป็นคนงานของวัดก็มาดูตรงนี้
ช่วงนั้นหลวงพ่อชวนขึ้นมาบนดอยเนี่ยนะหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะตรงนั้นมันมีอะไรแล้วทำไมไม่มีเสียง
ก็จะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กมาก็เลยก้มลงดูมันมีตัวตะเข็บบุดขึ้นมาแต่มาก็พูดกับคนงานว่าเอาอะไรมากดกวาดสิมีอะไรหรือเปล่าก็บอกแต่มาหลวงพ่อหลวงพ่อมีรอยเท้าคนอยู่บนหินเนี่ย เป็นรอยเท้าเหมือนรอยเท้าคนแต่ว่าก้มดูตรงกลางจะมีเสมาธรรมจักรอยู่แต่มาก็เลยโอ้นี่มันมีรอยเท้าพระพุทธเจ้า <laughs> ก็เลยก้มลงกราบ ก็นึกถึงหลับตานึกถึงอ๋อคนนั้นคนแก่แกเล่าให้เราฟัง เราเจอตรงนี้เอง
ทั้งนี้ก่อนการค้นพบเจ้าอาวาสยังได้นิมิตเป็นลางบอกเหตุเห็นแสงสว่างเจิดจ้าบนยอดดอยแห่งนี้จึงเป็นที่มาให้ท่านและคณะตัดสินใจออกเดินทางสำรวจจนพบกับรอยพระพุทธบาทดังกล่าว
และแน่นอนจุดที่พี่บอยวันนี้ชวนพวกเรามาเนี่ยเรียกว่ามามูแล้วก็แบบเป็นจุดความเชื่อของคุณตะกลเกียรติเนี่ย รอยพระพุทธบาท
ครับ
ซึ่งเพิ่งมีการค้นพบนะ
ก็ได้รับการบอกบุญมาอีกทีนะครับว่าเพิ่งมีการค้นพบรอยพระพุทธบาท ที่นี่นะครับ
ฮะ วันนี้จริงๆทำไมอยู่ดีๆเนี่ยอย่างที่บอกรอยพุทธบาทเนี่ยไม่ใช่เพิ่งค้นเจอนะ รอยพระพุทธบาทเนี่ยค้นเจอเมื่อ9 ปีที่แล้ว แต่อยู่ดีๆ
ก็มีการทำเขามีการ ทำมณฑปสร้างมณฑปขึ้นมาอะไรต่างๆจริงๆมาสานต่อด้วยซ้ำไป ครับไม่ได้เป็นโอ้โหตัวตั้งตัวตีตั้งแต่แรกไม่ใช่ครับ
ครั้งแรกที่พี่บอยมาถึงปุ๊บความรู้สึกคือคำว่าปิติ
คือเห็นแต่รูปก่อนหน้านี้มาเห็นแต่รูปมันมีความ Amazing อะไรบางอย่างเนาะพอมาเห็นของจริงอ่ะมันอุ้ยมัน <laughs> โอ้มันขนลุกนะ ถ้าเห็นตรงนี้คือเหมือนกับเป็นรอยพระพุทธบาทบนใบบัว
รอย ฮะอ๋อนี่คือใบบัว
นะครับ บนใบบัวจะเห็นที่เป็นขีดขีดขีดนี่คือใบบัวเต็มไปหมดนะครับ
ฮะซึ่งเขาบอกความแปลก
จน
นอกจากเป็นอันนี้ขออนุญาตใช้ก็เป็นเหมือนรอยเท้ามนุษย์เราเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ดูเป็นมนุษย์ใหญ่พอสมควร
ครับจนก็ฟุตหนึ่งพอดีจนเทินเป็นหินนะ 2,000 กว่าปีแล้วถูกไหมครับแล้วก็มี ธรรมจักรอยู่ตรงกลาง
จะเห็นความแปลกคือทำไมถึงมีธรรมจักรอันนี้แหละคือคำตอบที่เราหากันไม่ได้คุณบอยก็เพิ่งมาเห็นครั้งนี้ครั้งแรก
ครับเพิ่งมาเห็นของจริงครับเห็นแต่รูปตอนแรกเห็นแต่ในรูป
แล้วตอนนี้วันนี้เราก็เลยบอกว่าเอาละณจุดตรงนี้เขากำลังทำการก่อสร้างรอยพุทธบาทนี้ถ้าคุณผ่านไปผ่านมาช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแล้วเชียงใหม่อากาศกำลังจะหนาวแล้วลองขึ้นมากราบตรงนี้เขาถือว่าคนที่ได้มีโอกาสกราบรอยพุทธบาทเนี่ย เหมือนได้กราบพระบาทพระพุทธเจ้า
คือตรงนี้เนี่ยครับเคยมีเข้ามาปฏิบัติธรรม แล้วก็เข้ามานั่งอธิษฐานจิตเขาก็ จะถ่ายรูปแต่ปรากฏว่าถ่ายรูปไม่ติด ก็ไม่รู้ว่าเขาแกอธิษฐานว่ายังไงเนาะนะครับก็เลย หลังจากนั้นก็มี พี่น้องมาสักการะเรื่อยๆมาบูชาเรื่อยๆ
วันนี้นี่สายบุญต้องเป็นคุณเลยคุณ
อนุโมทนาบุญค่ะอนุโมทนาบุญ
นะฮะเกี่ยวกับตำนานรอยพระพุทธบาท
ใช่ค่ะ
เขาบอกบนโลกเนี้ยจะมีอยู่5รอยฮะณตอนนี้มีการค้นพบแล้ว3 รอย
ใช่
จริงๆแล้วอยู่ในเชียงใหม่แล้วรอยหนึ่งด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่สระบุรีเนี่ย
คือมีสระบุรีมีที่
มีที่ศรีลังกา
ศรีลังกาแล้วแต่ว่ารอยเนี่ยรอยที่สี่
อันนี้คือรอยที่
อันนี้ที่สี่
ใช่
4ถ้าสมมติจะนับแล้วนับตอนนี้นะฮะ5รอยค้นพบแล้ว4รอย
ใช่ค่ะ
รอยนี้น่าจะเป็นรอยที่4ทำไมพี่ถึงคิดว่ารอยนี้คือรอยที่4ฮะ
ใช่ คือจริงๆเนี่ยมีตำนานและเห็นพระอาจารย์เทศเมื่อสักครู่นะคะว่ามีในพระไตรปิฎกด้วยที่กล่าวถึง 5รอยนี้แต่ทีนี้อีกรอยหนึ่งเนี่ยอยู่ในอินเดียซึ่งบริเวณนั้นน่าจะหาไม่เจอแล้วเพราะตอนบริเวณนั้นไม่ได้มีคนพุทธอยู่แล้วค่ะคิดว่าน่าจะเป็นการหายากแล้วล่ะแต่อันนี้รอยเนี้ยมันก็มีเรื่องอภินิหารมากมายกว่าที่จะมาเจอรอยนี้นะคะ
ฮะ เขาเชื่อกันนะฮะซันว่าณจุดตรงนี้มีพญานาคสองสามีภรรยา ที่อยู่ดูแลบริเวณนี้อยู่
คือตามตำนานน่ะถ้ามดดำดูดีๆจะเห็นว่าไม่ทราบว่ามีใครเล่าให้ฟังหรือยังก็บอกว่าคือพญานาคเนี่ยเอาใบบัวมาแล้วให้พระพุทธเจ้าประทับรอยพระบาทบนใบบัว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่ายังเป็นเหมือนถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นยังว่ายังมันเหมือนมีรอยของใบไม้อะค่ะที่มันเป็นเยื่อของ คือสามารถจะตีความแบบนั้นได้เห็นไหมมีเยื่ออยู่บริเวณบนเนี่ยค่ะแต่ในมุมมองพี่กิ๊กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แปลกว่าทำไมรอยพระพุทธบาทเนี่ยก็จะเป็นตามอย่างตามตำราเหมือนกันว่าจะมีรอยธรรมจักรอยู่ตรงกลางซึ่งด้านนี้จะเห็นฝั่งซ้ายใช่ค่ะมีทั้งสองฝั่งและคือจะเห็นว่ารอยพระบาทพุทธเจ้าเนี่ยปกตินิ้วท่านก็จะเรียงกันอย่างสวยงามคือตามตำราเนี่ยถ้าเอามาตีดูโอ้โหเป็นอะไรที่ดูจะเป็นไปตามตำราเลยอะค่ะ
นี่เป็นรอยธรรมจักรเลย อย่างตอนนี้โอกาสที่เราจะได้จับอย่างนี้ไม่มีแล้วนะฮะเขาถือว่าคนที่ได้มากราบรอยพุทธบาทครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเหมือนได้กราบเท้าพระพุทธเจ้า
ใช
เพราะเป็น่สิ่งที่ท่านประทับเอาไว้เมื่อก่อนไม่มีหรอกครับพระพุทธรูป
ใช่
ไม่มี
ใช่
มีแต่รอยพุทธบาทเขาถึงบอกว่าถ้าสมมติมีโอกาสเนี่ยพวกคุณมากันแล้วเนี่ยอยากจะได้อะไรอยากจะสำเร็จอะไรอธิษฐานดีๆเนี่ยแล้วก็แตะอย่างเงี้ยขอให้ทุกอย่างสำเร็จให้เรามีสติให้เรามีปัญญาเราเหมือนกับว่าขอเรื่องสติมีปัญญา
ค่ะ ใช่มดดำนี่สาธุเนี่ยเข้าใจจริงๆคือต้องขอเรื่องพวกนี้เวลามาคือในมุมมองพี่กิ๊กเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะมาขอพรแต่เราต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะก็คือขอให้เรามีความเจริญทางด้านปัญญาสติ
ให้มีโอกาสได้เห็นธรรม เนี่ยจริงๆ เขาบอกเนี่ย นะ
ให้เรามีโอกาสได้เจริญธรรมจนมีดวงตาเห็นธรรมสามารถที่จะสั่งสมบารมีทั้งศีลทานภาวนาจนมีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอให้เกิดกี่ภพกี่ชาติได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรผู้มีสัมมาทิฏฐิเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ขอให้เกิดในครอบครัวที่มีสัมมาทิฏฐิเพื่อจะได้มีโอกาสได้ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทุกภพทุกชาติ
คุณจะเชื่อไหมพวกคุณลองดู คุณมากราบที่นี่อธิษฐานดีๆว่าภายในเร็ววันนี้ถ้าลูกมีบุญจริงขอให้ลูกชีวิตตั้งหลักให้ได้ เพราะเท้าคือหลักรอยพุทธบาทคือหลักชีวิตถ้าเราไม่มีเท้าไม่มีรอยวะ มันตั้งหลักไม่ได้
ถ้าเกิดเราจะตั้งหลักได้เราก็ขอจะได้มีโอกาสได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งแบบโอ้โหสาธุ
สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ขอแบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ใครที่ทำธุรกิจ ควรจะมาไหว้ที่นี่
ควรจะมาไหว้หรือใครที่แบบมีปัญหาการเงินก็ควรจะมาไหว้หรือใครที่แบบอยากได้แบบให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเพิ่มพลังแล้วก็กับการดำเนินชีวิตที่แบบขาด energy ก็สามารถมาขอได้เหมือนกัน สัมผัสได้เลยว่าตรงนี้คือแรงมากและศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง